นี่คือสีที่ควรจะเป็น ใบเริ่มร่วงแล้วเพื่อนเข้าวันที่4ผ่านมา4วันใบเริ่มร่วงแล้ว สวยมากเลยนะ สวยแต่ กินไม่ได้ อันนี้แหละเขาเรียกสวยแต่กินไม่ได้ของแท้ สวยแต่กำลังจะอดตาย <laughs> ประมาณนี้ นี่ ของแท้เลยของแท้เลย ใบเริ่มร่วงแล้วทุกคนก็ตามที่เราบอกไว้ว่าอีกประมาณ 3-4 วัน จะเปลี่ยนสี ใบก็ร่วง หลายๆคนก็ให้กำลังใจมานี่คือผ่านฝนตกมา1วัน ฝนตกวันหนึ่งแล้วใช่ไหม ฝนตกวันหนึ่ง ไผ่แปลงนี้ ที่มันกังวลเลยทุกคน ไผ่แปลงนี้น่ะต้อง ไว้ลำในหน้าแล้งเท่านั้น และเป็นช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนลำไผ่ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักน้ำมาท่วม น้ำมาท่วมปุ๊บ เขาเป็นไผ่โคนลอยเพื่อน น้ำมาท่วมปุ๊บมันจะไม่ เนี่ยถ้าน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ย น้ำมาตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีรากอากาศให้หายใจ มันจะไม่มีรากอากาศหายใจแล้วโคนมันลอยอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ไผ่แบบว่าไม่ใช่ไผ่กอใหญ่ๆหนาๆ ที่ จะหยั่งรากลึกอะไรประมาณนั้น ที่หลายคนบอกว่าเดี๋ยวเขียวงามมากกว่าเดิม แต่ถ้าน้ำมาท่วมนี้ หมดสิทธิ์นั้นเพื่อน เพราะว่า มันก็เคยมีแบบไหม้อยู่กอหนึ่งอะไรเงี้ย กอหนึ่งสองกอเงี้ยเวลาเราเผาขยะกองเล็กๆมันก็ไม่รอด ก็ต้องซ่อม ฮะเดี๋ยวพามาดูรอยซ่อม เพราะมันต้องซ่อมมันตาย นี่มั้งนี่แล้วมั้งต้นที่ซ่อม นี่ มันล้มด้วยเห็นไหม ล้มด้วยเดี๋ยวพอเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวน้ำก็มาน้ำมาขัง น้ำท่วมอย่างนี้เราพูดถึงหลักการธรรมชาติเลยเนาะ น้ำท่วมราก แล้วก็ไม่มีออกซิเจนนะรากไผ่ไม่มีออกซิเจนให้หายใจอ่ะ มันเหมือนคนป่วยแล้วก็ ไม่ได้ใส่ออกซิเจนอ่ะพูดง่ายๆ ป่วยอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ออกซิเจนด้วย เราเนี่ยภาวนาแหละภาวนาให้มันเป็นเหมือนที่เพื่อนบอกว่าให้มัน งามกว่าเดิมแต่ไม่ใช่แบบงามแบบว่า งามอยู่กอนึงนะแต่ว่าที่เหลือก็ตายยิ่งถ้าแหว่งยิ่งโคตรลำบาก แหว่งนี่ยิ่งโคตรลำบากแหว่งนี่โคตรลำบากเพราะอะไรเพราะว่ามันซ่อมใหม่ในแปลงไผ่เนี่ยมันซ่อมแล้วมันไม่โต ซ่อมแล้วมันไม่โตนะเพื่อนต้องบอกแบบนี้ เพราะรากไผ่ในพื้นที่มันรัดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เรา ประสบการณ์สวนไผ่12ปีเข้าปีที่12 11 11ย่าง12ปี มันซ่อมแล้วมันไม่โตทุกคนมันต้องรื้อออกทำไถใหม่ รื้อออกปลูกใหม่ หรือก็รถไถก็ไม่น่าได้สภาพนี้คือน่าจะแมคโครเท่านั้น หรือเง่าแล้วก็ไถพรวนใหม่ หรือไม่ก็ ตัดเผาต้นทิ้งแล้วก็ถมดิน ไม่ให้มัน ลึกเท่าเดิม ประมาณนี้ทุกคนก็อัปเดต4วันผ่านไป4วันผ่านไปที่ แทนที่จะมีรายได้แต่ก็ไม่มีสักบาทนั่นแหละ จริงๆแล้วเราต้องเลื่อย2รอบแล้ว <laughs> นะ ประมาณนี้เพื่อน